เดี๋ยวมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นแรงๆนะคะ ลูกค้าสอบถามมาว่ารถนะคะ รุ่นอะไรเหรอคะพี่เก๋ 17,800 บาทออกรถได้ แล้วก็ที่สำคัญผ่อนไม่ถึง 10,000 บาท มันเป็นรุ่นอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ รอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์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 กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่ารถรุ่นไหนหรอที่จัดโปรโมชั่น 17,800 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่ถึง 10,000 บาท วันนี้รถจอดอยู่ที่โชว์รูมเลยนะคะ ลูกค้าถ้าไม่มีเวลานะคะ หรือว่าไม่สะดวกมาชมรถที่โชว์รูมนะคะ ก็ตอนนี้ติดตามนะคะ ผ่านทุกช่องทางของเก๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นรุ่นอะไร ด้านหลังของเก๋นะคะ ในรุ่นนะคะ Space Cab 1.9 Highlander LDA นะคะ โปรโมชั่นมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเลยในเรื่องของความคุ้มค่าของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Space Cab 1.9 Highlander LDA ในรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าก็หล่อแบบนี้แบบที่เห็นเลยนะจ๊ะ ไฟหน้านะคะจะเป็น Isuzu Super Vision นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาตรฐานค่ะ ตรงนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็มาค่ะ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยค่ะสองชั้นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดินดูรอบคันก่อนละกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ มาตรฐานเลยล้อแม็กอลลอยขนาดใหญ่ค่ะ ลูกค้า 17 นิ้วนะคะ ลายนี้เลยจ้ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ ลายนี้ไม่ถูกใจอะไรยังไงเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมนะคะ ในเรื่องของโปรแม็กซิ่งพี่เก๋ก็จัดโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบ 17 นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นขอบ 18 ได้นะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาได้นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อแม็กเนาะโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็มีหลายๆลายเลยนะคะ ที่ลูกค้ากำลังฮิตนิยมกันอยู่นะคะ มาตรฐานบันไดข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในรุ่นนี้ LDA ก็จะมีสัญลักษณ์ Highlander ยกสูงนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวก็มา เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันเลยนะคะ รถรุ่นนี้จ่ายแค่ 17,800 บาทนะคะ มือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะคะ รถรุ่นนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีการตกแต่งอะไรนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ ลงเทรลเลอร์มาแบบไหนเป็นแบบนั้นนะคะ ยังไม่ได้ติดฟิล์มยังไม่ทำอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของรถค่ะ เห็นไหมคะ ในรุ่น LDA นะคะ มี built-in กล้องมองหลังด้วย มือเปิดโครเมียมด้วยนะคะ กันชนท้ายนะคะ มีมาเหมือนกันสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ จ่าย 17,800 บาทได้รถรุ่นนี้ไปก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ โปรโมชั่นเอาใจขนาดนี้นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงสักครู่ค่ะ เปิดเข้ามาจะเห็นกันหรือเปล่า โอเค ก็จะเป็นภายในของระบบนะคะในของรุ่น 1.9 LDA เปิดมานี่มันเหมือนตัวท็อปเลยหรือเปล่านะคะ โอ้โหถ้ามืดนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปลงรูปไว้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ มาตรฐานตรงนี้นะคะพวงมาลัยเห็นไหมจ๊ะลูกค้าด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีปุ่มนะคะเขาเรียก multifunction ที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้เด็กๆขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงรีบไลฟ์นิดนึงรีบพูดนิดนึงอาจจะพูดเร็วไปเนาะ เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ เปิดไฟช่วยขึ้นได้อีกนิดนึง สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะเข้ามาแล้วก็ทักทายเก๋ได้ทักทายพี่เก๋ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวขึ้นรถไปให้ดูภายในชัดๆกันนิดนึงว่ารุ่นไหน อย่างที่แจ้งเลยนะคะโปรโมชั่น 17,800 บาทได้ขนาดนี้นะคะเปิดมานี่ต้องบอกเลยว่า ไม่ค่อยต่างอะไรกับรุ่นท็อปนะคะเพราะว่ารุ่นท็อปเนี่ยด้านในก็จะมีจอมีกล้องเหมือนกันเนาะ ไม่ได้หลุดเนาะโอเคไม่หลุดค่ะเดี๋ยวมาดูทีละฟังก์ชันกันเลยนะคะว่า 17,800 บาทเนี่ยความคุ้มค่านะคะยิ่งกว่าคุ้มนาทีนี้นะคะต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะก่อนหน้านี้ที่เก๋จัดโปรโมชั่นอยู่ใช้เงินเนี่ยเกือบ 50,000 บาท เกือบ 50,000 บาทนะคะและที่สำคัญค่างวดเท่ากันด้วยนะคะเอาใจเต็มที่เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่น 17,800 นะคะ ตรงนี้นะคะต้องบอกว่าพวงมาลัยตัวนี้ปรับระดับได้นะคะ4ระดับเลยดึงขึ้นดึงลงนะคะดึงเข้าดึงออกได้เลยนะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้เนี่ย ที่เห็นเป็นปุ่มๆตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะ รองรับระบบนะคะเขาเรียก Wi-Fi Mirroring ด้วยนะคะ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ไหมได้นะคะ Android Auto อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะเป็นลำโพง6ตัวเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะคะขนาดใหญ่นะคะเป็นแบบสัมผัสด้วยนะคะ7นิ้วนะคะแล้วก็จะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะในรุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6สปีด นะคะมีวงแหวนเพิ่มมาตรฐานนะคะในการเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยนะคะเข้าเกียร์ถอยหลังภาพขึ้นที่หน้าจอค่ะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ขับรถเป็นใหม่ๆหรือกำลังหัดขับรถอะไรพวกนี้นะคะ17,800 นะคะย้ำอีกทีนึงตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะในรุ่นนี้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะคะ ขอไปเร็วนิดนึงนะคะ มาตรฐานค่ะในรุ่นนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็มานะคะ ระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อก ABS อะไรพวกนี้มาครบหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญระบบใหม่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีระบบช่วยเบรกด้วยนะคะ เวลาที่รถรุ่นนี้นะคะ เบรกกระทันหันเนี่ยเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยจะติดทันทีเลยนะคะรถอีซูซุของเราแอร์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ลูกค้าพอจะเห็นหรือเปล่าเอ่ย แอร์ของเรานะคะ นอกจากเย็นนะคะ ยังไม่พอนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยอีซูซุทุกรุ่นของเรานะคะ มีกรองอากาศ PM 2.5 ให้ด้วยนะคะ กุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะจ๊ะ ภายในเห็นชัดไม่ชัดไม่รู้เดี๋ยวรีบไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทัน เดี๋ยวจะได้นอนโชว์รูมจริงๆ โอเค แผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นแบบมือเปิด สีเงิน central lock นะคะอ๋อลืมบอกไปในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเวลาที่เราขับรถออกไปเนี่ย เป็น auto lock ด้วยนะ ปิดประตูละ เป็น auto lock นะคะ ความเร็วเนี่ยเวลาออกไปแล้วเนี่ย 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย central lock ล็อกทันทีแล้วก็มาตรฐานตรงนี้นะคะ ดูที่ประตู แต่ว่าเรามองไม่เห็นจะบอกว่ารถอีซูซุนะคะ เสริมคานเหล็กนะคะ ไว้ตรงข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ของตัวถังของรถยนต์อีซูซุเรานะคะ รุ่นนี้ค่ะที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ 17,800 บาท ย้ำอีกทีนึงนะคะ 17,800 บาท ผ่อนเดือนละไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะคะสำหรับผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อถามว่ามีค้ำประกันไหมตรงนี้ไม่มีคนค้ำประกันนะคะ ถ้ามีคนกู้ร่วมจะดีมากๆเลยนะคะ ขอกู้ร่วม1คนค่ะ ในเรื่องของเอกสารปรึกษาได้เลยนะคะ วันหน้านะคะ เดี๋ยวมาเจอโปรโมชั่นกับเก๋อีกได้นะคะ ชอบรุ่นไหนสีไหนโปรโมชั่นไหนก็ทักมาถามได้นะคะสำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกค้าทุกท่านที่ปรึกษาเข้ามาด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตในตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ